มันก็เหมือน สบายดีนะทุกคนวันนี้เรากับสีออกไปหน้านะ ไปหาอันดำหน้าคือก็เมื่อวานนี้ยังไม่ได้แล้วซ้ำวันนี้ว่าแม่ว่าซีเฮมันแล้วมันนี่ เราก็ไปละ ดำหน้ามุกอะ มันมีค่าจ้างได้ แบบนี้ได้ เดี๋ยวที่เรากำลังย่างไป คืนนี้ฝนตกบ่ เห็นน้ำอยู่นี่หลายเมื่อวานนี้คือแบบเห็นมี เนาะ เออน้องคือน้องคอยอันแวะสับคาเฟ่ <laughs> เอาแบบเธออันปลานะปลาคุณว่าเอาข้าวเฮาไปเถอะ ปลาสิ
มันก็ไปไปโอเค
ผู้ดังเฮ็ดดังปึ้ง <laughs> มาหอดให้เลย อ่ะประตูโหก็นะยันงูอ่ะ นางงูนะหางก็เห็นเด้อนี่ อยู่นี่นะ มันออกมาเดินแต่ก็มันเฮาใน <laughs> นี่บุ ไปขี้โง่โอนคือตอนนั้นเนี่ย นะโห แต่เบียนมันเอามาหลาย เออน่ะอันนี้อยู่พี่ก็มี เงียบสงัดเลยอยู่แถวนี้จะเขาแล้วปะล่ะยังเหลือแต่ผู้ มีเสียงจักอยู่ เขาก็ยังไม่แล้วอยู่ ไปเด้อ ไปเด้อแล้วนะโอน เห็นเนี่ยเลย เอ็นนั่นเลยเอ็นนั่นเบิ่งด้วย เฮ็ดแนวมาแลนก็เป็น ไอ้มันป้าอิ่มแอบอยู่ เราก็มาหอดเทง แล้วล่ะ ป้าดิ หอดเทงไปอิ่มหับมาส่งข้าวให้ป้าอิ่มก่อน เพราะว่าป้าอิ่มพาเอาข้าวมา เราก็มาเทงนะมันนี่ ส่งเขาเอออันป้าแล้วก็ มาแล้วก็ลงดำหน้า เราก็ไปไถหน้านะมันเอ้ยไปไถหน้าไปไปดำหน้าไปไถหน้าแล้วเด้
ป้าทำนัดในที่เอามาไว้ข้างหลังมึงพี่
ไว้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 โอน
มาเพื่อนกับพี่เอามา
โอ้นั้นแม่หิวมากแม่ตาม
บ่ได้ มีเมียหน้ามูได้
เออเจ็บจกนะคนจด
เจียมจกเฉย
เองคุณน่ะนี่ชับยาหยุบมือดำไม่ได้ได้อยู่
เนี่ยยังเลยท่อบนนี้ดำลงผู้ ผู้ อย่าดำมันแล้วตอนเช้านี้เลย ดำอันนี้แล้วก็แล้วเลย เขาก็ไม่ได้มาเลย <laughs> โอ้ย
เย็ดหัว
ก็คือแม่ก็ได้โอน
อะไรฮะ พี่หวานเนี่ย
ดำนั้น <laughs> ดำแล้วเขาก็สิไปอาบน้ำพาย
เอาล่ะนะ นะครึ่งนะ ไปป่ะ เอาหน้าน้อยก็มุ่ง
หาดำหน้าแล้วนะมึงได้เจอนะ <laughs> มีแต่ขี้ตมทั้งหมดสำรวจแมพ อ่ะเอ้ยอันดำหน้าแล้วเขาก็สิไปอาบน้ำก่อน น่ะน้องคอยไปก่อนแล้วผู้ มีสาวมุนกับสาวานเพื่อมาดำซอย เออตอนดำหน้านะฮะมันไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำนะ มาดิ เออเล่นน้ำบ้านอีกน้อยสองขวดนี่
ไอ้ด้านเล็กๆนะ พ่อไปพ่อพาไปแน่
หมอเลย หน้าปิงปิง
มามาใจนะใจนะ
มีไหมบอกอยู่หันนะ
นะ
บอกว่า มีไหมบอกอยู่หันนะ
ฮะ
มีไหมบอก
อ๋อมีนะวันนี้ ฮะ
เอาก็มา
ทักเลยทักเลย
เอาแม่ขอเยอะกระโดด มันก็เหมือน ปีนถา ปีนถาเลยนะ ปีนถาคอหัก
ขึ้นแหละเรียนปีน
โดนท้าเลยแล้ว ก็เหมือนไปมาไป เอาก็มือก่อนนะอาบน้ำแล้วล่ะ มาหากินข้าวก่อนนะมัน หามาฮอตเถียงแล้วนะมัน ป้า แม่ฮอก็เลาะมาหุง เอ้ยเลาะมาสิล่ะ อันนั้นมาหุงขูดมาหุง ตำมะหุงอีกเมื่อวานนี้ก็ตำมะหุงมันนี่กินตำมะหุง กินเข้ามา เมฆอะถ้าตำมะหุงนี่ละเฮาอัน มีจริงกะเมื่อวานไม่ได้ขึ้นหากินมีแต่ดำหน้า ซื้อมะหุงมันตะบ้านเลยกะ
เอาเอิญ กินนะ
กินแล้วนะทำมันกิน
นี่ก็ น้องคอยเป็นตำมาคิดได้เซฟ มุกแล้วเป็นผู้เอ็ดกินวันนี้แซ่บๆเด้อ แซ่บเลยมั่นใจแซ่บเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยล้าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยล้าน
หายแล้วเฮียกินอี
นี่ก็
เชื่อตีนหัน
เสื้อมะนาวหงชื่อลายก็ได้ไหม
ชื่อมาชงหน่อย
ไอ้อ้าวกินกิน มันอยากอ้าย
ชองนี่
มันอยากนะ โอ้ย
โต โน่ล่ะเจ็บล่ะ
อืมเสื้อลาย
เชื่อไปได้อีก
เอาน้ำมาแน่มกมุกชื่ออันนี้นี่ก้อยนี่
เสื้อปลาแดะปลาแดะแสบปลาแดะนัวปลาแดะตูม
กินว่าอ้าว
เสื้อลายก็แสบลายเสื้อลายก็เข้มลายเสื้อน้อยก็เข้มน้อย บิเซอร์มีเข้มเลย
คือมันเป็นน้ำอ่ะ
อืม
หุงหน่อยนึงกับน้อยนี่
กินมา อยากกินละ
โบกมาคอยในโอน โบกมาล่นนี่
เดี๋ยวบอก
ล้างเอาด้วย
พี่ไม่เชื่อพระเจ้า
ก็ชามมอชามเลย ตูโอ้โห แซ่บนะ
มา
อืมเอิบแล้ว
กินข้าวน้ำมันเลยมามามาไม่ช่างว่าย
เอาทั้งหวานน้ำมุ่งได้ เอาแพร่นั่นเอาปุ๊ก
เหลือไป มันไม่
ฮะเดี๋ยวมาทั้งหวานเนี่ยโอ้ย
สมคักอะไร สมเพื่อน่าจะ
ทำกันแล้ว
ตูดเลยพี่ จังหวานเฮาฮะ มึงนั่นตูดมาพี่มันตูดจำหุ่ง ตูดมาครั้งนี้มึงเนี่ยเออเฮ้ยหวาน
อืม อืมสวัสดิ์กันเนี่ยลูกมันมีลูก
เออ
<laughs> ใช่ป่ะฮัม <laughs> ใช่ป่ะโอ้ย
หน้าสองปี